สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเย็นๆมืดๆแบบนี้กันต่อเลยนะครับโอ้โหร้องว้าวไหมล่ะครับทีนี้บัตรแดงเดือดครับลดราคาครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับภายใต้สองเงื่อนไขสำคัญมาฟังกันหน่อยนะครับ ประกาศลดราคาบัตรรับชมครับแดงเดือดในไทยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเฉพาะราคา เจ็ดพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทและจำกัดสิทธิ์ซื้อได้คนละไม่เกินสี่ใบด้วยนะครับวันนี้ครับวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับความเคลื่อนไหวของศึกแดงเดือดในไทยครับ The Match Bangkok ครับ Century ครับ สองพันยี่สิบสอง ที่เตรียมจะฟาดแข้งในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่สิบสองกรกฎาคมณสนามราชมังคลากีฬาสถานครับล่าสุดครับ แอชไว ครับสปอนเซอร์ของการจัดการแข่งขันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลเนี่ยซึ่งนับเป็นครั้งที่สามครับที่เกิดขึ้นนอกเกาะอังกฤษได้มีการลดราคาบัตรเข้าชมครับแต่จะลดเฉพาะราคา เจ็ดพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นและจะจำกัดสิทธิ์ซื้อได้ไม่เกินท่านละสี่ใบนะครับอย่างไรก็ตามครับมีคอมเมนต์แฟนบอลถึงเรื่องนี้ครับในหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวครับยกตัวอย่างเช่นไม่สนใจครับเราเต็มใจจ่ายเต็ม แฮชแท็ก น้ำตาจะไหลนะครับ แล้วคนที่ซื้อราคาเต็มไปก่อนควรรู้สึกยังไงดีแล้วเครื่องหมายคำถามนะครับคนซื้อก่อนก็บ่นไม่ได้นะครับเพราะคุณเนี่ยได้พอใจราคาในตอนที่ซื้อแล้วการซื้อขายเสร็จสิ้นเรียบร้อยเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งเพราะถ้าสถานการณ์กลับตาลปัตรเนี่ยเกิดเต็มตั้งแต่แรกก็ถือว่าคุณโชคดีที่ได้ดูแม้ขายต่อก็อาจจะได้กำไรเช่นกันนะครับบางคนก็บอกว่าไม่ยุติธรรมบางคนก็บอกว่าโหยวันนั้นกดไม่ได้วันนี้ขายลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหบางคนก็บอกคนซื้อก่อนเสียใจกันหมดเลยแบบนี้อะไรนะครับโอ้โหแล้วสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับและลิเวอร์พูลเนี่ยจะลงฝึกซ้อมอย่างเป็นทางการในวันนี้ครับที่ราชมังคลากีฬาสถานโดยปีศาจแดงแมนยูเนี่ยจะลงซ้อมก่อนในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับขณะที่ลิเวอร์พูลหงแดงเนี่ยมีโปรแกรมในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับโอ้โหก็แบ่งกันลงนะครับก็ไปดูกันได้สำหรับใครที่มีบัตรนะครับก็ไปดูกันได้เลยนะครับวันนี้ก็ประกาศว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเฉพาะบัตร เจ็ดพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาให้ผมเลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงเย็นๆมืดๆครับสวีดัสสวัสดีครับ